ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่รักการปลูกทุกท่านค่ะพบกับอิ๋วชวนปลูกในช่วงบ่ายๆกันอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่ใต้ร่มไม้หน่อย ปกติอยู่โน้นยกสัมภาระเข้ามาอยู่ในร่มสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามันแดดมานั่งคุยกันในร่มใต้ร่มบวบอะค่ะ อันนี้วันนี้ต้องเก็บบวบพอดีว่าเก็บแล้ว นิดหน่อยแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าจะมา คุยกันเรื่องการปลูก ในตัวน้ำเต้าแล้วก็ฟักแฟงนะคะว่าเราเลือกพันธุ์แบบไหนพันธุ์ไหนที่จะขายดีพันธุ์ไหนปลูกแล้วลูกดกพันธุ์ไหนปลูกแล้วนิยมแล้วก็สามารถขายได้ทั้งปีแล้วก็จะเพาะยังไงถึงจะได้ผลผลิตดีนะคะในช่วงคาบเกี่ยวทั้งแล้งทั้งฝนนะคะ การเพาะ ปลูกปกติจะยุ่งยากนิดนึงมากกว่าในตอนหน้าหนาวนะคะถ้าหน้าหนาวนี้เพาะ ตีลังกาเพาะ ก็งามนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าฤดูอย่างนี้ร้อนด้วยฝนจัดด้วย จะต้องใช้ เทคนิคนิดนึงนะคะจะต้องใช้วิธีการดูแลเขานิดนึงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าแดดจัดเกินไปเกิดว่ามีจังหวะแห้ง ถ้าเขาพองตัวแล้วเกิดแห้งแล้วเขาก็จะยุบแล้วก็ เขาก็จะไม่งอกนะคะ <coughs> เม็ดพันธุ์ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟักแฟงก่อนนะคะฟักแฟงที่เป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีของอิ๋วจะมีอยู่ 2-3 แบบนะคะเดี๋ยวนะอิ๋วหา นี่ อิ๋วปลูกไปแล้วนะคะแต่ว่าบางตัวก็รื้อไปแล้วบางตัวก็ถ้ารื้อถ้าแก่แล้วเราก็จะปลูกใหม่นะคะเราจะได้ผลผลิตเยอะหรือบางตัวก็ทำสาวนะคะทำสาว อย่างเช่นพวกอยู่ในเข่ง ข้างบนแก่แล้วทำสาวตัดแต่งกิ่งตัวไหนที่ เก่าและแก่แล้วเราก็จะตัดออกนะคะแล้วก็จะบำรุงให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะตัวฟักแฟงสามารถทำได้ ไม่ต้องปลูกบ่อยก็ได้นะคะแต่พอดีว่าที่ เก็บซองเก่ามาไว้นะคะเพื่อบอก แชร์ประสบการณ์เผื่อเพื่อนๆไปด้วยนะคะเผื่อคนไหนที่ไปซื้อแล้วบางทีอยู่นึกถึงตัวเองสมัยก่อนนี่ไปนั่งไปยืนหันหลีหันขวางที่ร้านนะคะไม่รู้ว่าจะเอาพันธุ์ไหนดีปลูกเพราะว่าที่ร้านเขาจะมีสารพัดพันธุ์สารพัดรูปแบบเลยนะคะนี่อิ๋วจะมาบอกเป็นเพราะเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ส่วนการปลูกเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเอาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับฟักแฟงนี้อยากจะแนะนำมากๆในภาคอีสานในช่วงลงนาช่วงดำนาเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้ของพวกนี้จะสำคัญนะคะใส่แกงใส่อ่อมใส่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีงานบุญงานอะไรพวกนี้ค่ะพวกฟักแฟงเนี่ยจะสำคัญแล้วก็ขายดีตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนๆควรจะปลูกติดสวนไว้และอีกอย่างหนึ่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งหน้าฝน เขาจะทนนะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นพืชที่ อดทนอยู่ทุกสภาวะอากาศนะคะ เราสามารถปลูกได้แล้วก็ให้ลูกให้ผลเราตลอดทั้งปีได้นะคะ ถ้าเราดูแลดีๆนะคะ พันธุ์ที่อิ๋วเลือกมาปลูกอิ๋วจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะขายดีสุด แล้วก็ได้ราคาดีสุดนะคะ เป็นที่นิยมในสำหรับตลาด ยโสธรบ้านอิ๋วนะคะ จังหวัดอื่นไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจังหวัดของอิ๋วนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ขายดีนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้มันก็จะมีตัวนี้จะสามารถเก็บทั้งเป็นลูกอ่อนแล้วก็เป็นฟักแก่ได้สองแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลูกยาวนะ อยู่ที่เพื่อนๆปลูกขึ้นค้างแล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจเอานะคะ ส่วนตัวนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องอ่านให้ดีนะคะ จะขายยากสักหน่อย เพราะว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเขาจะเขียนว่า ฟักเขียวนะคะเพื่อนๆ ลูกเขาจะออกมาแบบใหญ่โตมโหฬารมากๆนะคะ ตอนเป็นเด็กน้อยเขาจะ สมัยก่อนนี่ปู่ย่าตายายปลูกก็ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นตามต้นไม้อะค่ะ ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆ เต็มตามต้นไม้ตามหลังคาอะไรเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะหาเจอเนี่ยอันนี้จะเป็นพันธุ์โบราณนะคะ ที่ขายไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะลูกใหญ่มาก เวลาขายต้องไปตัดแบ่งขายเงี้ยค่ะ ขายไม่สะดวกเนาะ แต่ว่าเขาก็นิยมกินเหมือนกันหอมเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกเพื่อเอาแขวนไว้สวยๆอะไรเนี่ยค่ะ ส่วนอิ๋วเนี่ยปลูกช่วงงานกฐินงานบุญเลยค่ะอิ๋วเอาตัดไปแขวนที่วัดร่วมทำบุญกับเขาเนี่ย สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ย สำหรับใครที่มาสายประดับอะค่ะ ปลูกไว้แต่งประดับสวนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะดกมากๆ ลูกใหญ่มากๆ ใครเห็นใครก็มาออนซอนเรานะคะเนี่ย อันนี้คือพันธุ์พื้นบ้านนะ ก็จะบอกว่าลูกใหญ่ผิวเข้มเพื่อนๆไปนั่นดู ถ้าชอบสไตล์ใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าสไตล์เล็กๆ พอดีพอดีขายลูกละเกือบโลประมาณนี้ค่ะ ขายพอดีลูกละ15 บาท 20 บาท ขายง่ายๆ สบายๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ของบริษัทนี้จะดกแล้วก็คุณภาพตรงปกนะคะ นี่อันนี้อิ๋วเลือกมา3แบบนะคะ อิ๋วปลูกไปทั้งหมด3แบบ นี่แต่สำหรับ ที่เพาะอยู่ข้างหน้านี้จะเป็น น้ำเต้า น้ำเต้าอิ๋วก็มี2,000 รสชาติเดียวกันนะคะ ลูกยาวกับลูกกลมป้อมนะคะ เอาเก็บขายลูกละ5 บาท 3 ลูก10 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะออกดกมาก เป็นพันธุ์พื้นบ้านเหมือนกันนะคะ อันนี้แนะนำบริษัทอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าพันธุ์พื้นเมืองนี่ ขอให้ปลูกให้ต้นอวบๆใหญ่ๆอะค่ะ ลูกดกทั้งนั้นนะคะ ทีนี้การเพาะ เพื่อนๆอิ๋วลองแล้วนะคะเพาะลง ดินเลยก็คือเอาเม็ดไปหยอด ที่ดินเลยที่หลุมเลยนี่ ผลออกมานี่จะไม่โอเคนะคะ ยิ่งทั้งแล้งทั้งฝนเนี่ยเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์การรอดนี่มันงอกขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ว่า ถ้าเจอฝนชุกฝน จังหวะที่แบบว่างอกขึ้นมาใหม่ๆแล้วฝนตกเทมาหนักๆเนี่ยเพื่อนๆแก้ปัญหาเรื่องน้ำไหลเข้าไหลออกไม่ได้ ควบคุมเรื่องน้ำไม่ได้นี่เขายังอ่อนแอบอบบางนะคะ เขาจะตายไปก่อนที่จะได้งามนะคะ ช่วงฤดูนี้อิ๋วแนะนำให้เพื่อนๆหยอดใส่ถุงใส่ถาดเพาะก่อนนะคะ อย่างเช่นของอิ๋วเนี่ย อันนี้ไอตัวนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะ ไอตัวกลมนี้นะคะ อันนี้10 บาทจะได้เยอะอย่างนี้เลย เปอร์เซ็นต์การงอกก็เยอะมากอะค่ะ อันนี้อิ๋วจะรอให้เขาเป็นใบเลี้ยง โตๆก่อนแล้วอิ๋วถึงจะเอาไปลงนะคะ ไม่งั้นหอยทากหรือตั๊กแตน จิ้งหรีดอะไรพวกนี้ค่ะ จะเล่นงานเขาก่อนอิ๋วจะดูแลให้เขาอยู่ในนี้ให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วอิ๋วถึงจะเอาไปลง เตรียมไว้ก็คือลงตามเสาเลยค่ะ เสาที่ว่างๆที่เห็นข้างหน้านะคะไอ้ที่มีอยู่แล้วเราก็ไม่ใส่เราก็ใส่ต้นที่ว่างๆนะคะ ให้เขาขึ้นไป อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะส่วนข้างหน้านี่จะเป็นบวบงูนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันให้อยู่ผสมผสานกันไป พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกศัตรูพอเรามีหลากหลายพันธุ์เขาไม่รู้จะกินอะไรเขางงเขาสับสนเขาก็เลยไปกินส่วนอื่นนะคะ <laughs> ซึ่งเกษตรผสมผสานนี่ส่วนมากจะทำอย่างนั้นนะคะ ปลูกผสมกันไปแมลง ทำให้แมลงงงค่ะ หลอกล่อปลูกให้หลากหลายชนิดนะคะ อยู่ในนี้จะ อันนี้จะประมาณ5วันนะคะ รอสัก10วันค่ะเพื่อนๆ10วันให้ใบ ให้เขาได้สัก2ใบค่ะ นี่อย่างนี้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วบางทีถ้าเพื่อนๆมันจะมีนะคะ ถ้าเราไปปลูกที่มันรกๆหน่อย มันจะมีไอตัวตั๊กแตนนะคะ เขาจะมาตัด กัดเย้ยเราอะกัด ไม่ได้กินหรอกกัดเล่นนะคะ เสียหายไปเลยเพื่อนๆเอาขวดนะคะขวดตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาครอบไว้นะคะ พอเขาโตแล้วเขาก็ถอดออกหรือไม่ก็ใส่ไว้เลยก็ได้นะคะ อันนี้จะรอดนะสำหรับพวกเพื่อที่จะไปปลูกในป่านะคะ แต่ทีนี้สวนนี้เนี่ยอิวจะพยายามจะปลูกสวนนี้อิวก็เลยเตรียมเข่ง พวกนู้นนะคะ เตรียมไว้เยอะๆเลย การผสมปลูกในเข่งนี่ก็เหมือนกับมะเขือในกระสอบที่อิวเคยสอนเพื่อนๆไปแล้วเพื่อนๆย้อนเข้าไปดูได้นะคะ วิธีการผสมดินปลูกให้ได้งามๆและอยู่ปลูกได้อมตะเหมือนกับตัวเนี้ยค่ะ หลายเดือนแล้วก็ยังให้ผลผลิต แตกออกมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จะมีสูตรการปรุงดินอยู่นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าอิวจะมาปลูกให้ดู แต่ว่างวดนี้นี่ก็คือ เพาะไว้แล้วเขายังไม่โตพอนะคะอิวจะยังไม่ได้เอาลงในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอิวจะมาปลูกลงให้ดู เดี๋ยวขอไปขุดดินมาเพิ่มก่อนนะคะ ที่อิ๋วต้องทำอย่างนี้เพราะว่าข้างล่างตรงนี้มันเป็นหินนะคะ มันปลูกแล้วมันงามได้ไม่นั่นพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกหญ้าพวกวัชพืชนี่เยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกใส่กระถาง เราจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องวัชพืชนะคะ และอีกอย่างอิ๋วก็จะพยายามจะทำให้ เพื่อนๆที่เป็นคนเมืองอะค่ะ มีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดอยากจะปลูกแค่เข่งสองเข่งต้นสองต้น อิ๋วจะพยายามจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าเราสามารถทำได้ทำแค่นี้เราก็ได้กินได้นะคะอิ๋วจะทำให้ดูนะคะจะปลูกในเข่งแล้วก็ จะทำเสาขึ้นไปให้เขาขึ้นไปกับเพื่อนเพื่อนเขา เพื่อนเพื่อนเขาปลูกในดินใช่ไหมคะไอตัวอย่างเนี่ยอิ๋วจะปลูกในเข่งจะทำให้เพื่อนๆดูว่าทำแบบนี้เราสามารถ อยู่ได้สำหรับคนที่อยู่เมืองนะคะ หรือคนที่มีพื้นที่ไม่น่าปลูกเหมือนอิ๋วเนี่ยข้างล่างเป็นหินนะคะ อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างค่ะ พวกที่เพาะไว้เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้จะเป็น น้ำเต้าลูกยาวๆนะคะ ลูกกลมๆอิ๋วปลูกไว้แล้วอยู่สวนโน้นนะคะ อันนี้เป็นสวนของ เจ้าตัวนี้นะคะอิ๋วจะมีไปหลายๆแบบ อันนี้ค่ะเวลาเป็น เราไปนั่งขายมันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีสินค้าหลากหลาย เอา วันนี้เก็บบวบ หอมบวบเหลี่ยมพรุ่งนี้เก็บน้ำเต้าสลับกันไป ลูกค้าก็จะตื่นเต้นเวลามาหาเราเวลาอิวขับรถเข้าไปจอดลูกค้าก็จะวิ่งมาหาอีวันนี้อีหนูมันมีอะไรมา สินค้ามันมีอะไรแปลกใหม่มาอิวจะได้รับความสนใจมากกว่าแม่ค้าคนอื่นๆนะคะแม่ค้าคู่แข่งเราที่เขาขายซ้ำๆนะคะ เกษตรผสมผสานเรานี่แล้วแต่อารมณ์ว่า เราวันนี้เราเก็บผลผลิตอะไรได้บ้าง ลูกค้าก็จะมาลุ้นกับเรานะคะ ของเราก็จะสดใหม่ทุกวัน เป็นเคล็ดลับการขายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกแล้วก็ไปขายเองนะคะ พยายามปลูกให้ได้หลากหลายที่สุด ถึงจะมีพื้นที่จำกัดเพื่อนๆก็ปลูกขี่กันไปอย่างเงี้ยค่ะ เน้นเรื่องแสงอย่างเดียวเท่านั้นที่เพื่อนๆที่ควรคำนึงนะคะ นอกนั้นก็บำรุงอย่างดีตามสูตรที่อิ๋วแนะนำไป รับรองได้ผลผลิตอย่างดีนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีขายไปตลอดทั้งปีนะคะ แนะนำให้ปลูกพืชขึ้นค้างปลูกแนวดิ่งแบบนี้นะคะ แนวดิ่งแบบนี้ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ผลผลิตตลอด เพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลในหน้าฝน ฝนตกบ่อยๆหญ้าก็จะขึ้นรกแบบนี้นะคะ พวกนี้อิ๋วจะ เอาหญ้าออกให้หมด แล้วก็จะคอยทำไม่ให้เขารกนะคะ แล้วก็ดูแลเก็บผลผลิตเฉพาะข้างบนต่อจากนี้ไปจนถึงหน้าหนาวนะคะพอถึงหน้าหนาวเสร็จแล้วอิ๋วจะค่อยจะรื้อข้างบน แล้วก็ปลูกผักข้างล่างนะคะ สลับผลัดเปลี่ยนกันไปแบบนี้ทั้งปีทุกปีจะทำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของอิ๋วที่ เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆพื้นที่ไม่เหมาะสม อยากจะปลูกแบบอิ๋วบ้างก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานติดตามสวนของอิ๋วไปเรื่อยๆนะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ